รถเป็นอะไรก็ไม่รู้คันเร่งค้างอีกตอนนี้แบบโอ้เบื่อมากเลยเนี่ย สวัสดีตอนเช้า ทุกคน เพิ่งตื่น <laughs> จะบอกว่าเมื่อวานมีน้าครับที่เป็นเจ้าของโรงแรมนะครับมาบอกว่าเฮ้ย กระดิกหางเราแต่เช้าเลย มี หาดทรายดำนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะ เนี่ยหาดไปหนึ่งกิโลเนี่ยเดี๋ยวเราขับรถไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ใกล้ๆเลยอยู่ตรงอ่าวอะไรวะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูให้นะครับ นี่ก็คือที่พักตอนเช้านะครับหกร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวถ้าแดดไม่แรงมากเดี๋ยวกลับมาเล่นแป๊บหนึ่ง จากนั้นนะครับผมจะพาทุกคนไปล่องแพวังเคียงคู่นะครับอีกทางแต่เช้าเลยเว้ยเหมือนเจ้าของเขาฝึกมาดีเขาห้ามขึ้นเกินตรงเนี้ย <laughs> อ๋อมันเหมือนมีเป็นแบบเป็นเป็นไกด์เรียกว่าเป็นไกด์ทัวร์เลยเนี่ยครับเออดีอะ เกาะพีพีอ่าวมายาซิมิลัน ลิตเติ้ลอเมซอนเดี๋ยวเรากลับไปศึกษาอีกทีนึงเดี๋ยวอาจจะได้ลงมาอีกเนี่ย <laughs> โอเคตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงนี้สุขสมปองรีสอร์ทนี่นะฮะหาดทรายดำอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ลงมาประมาณโลเดียวอ๋อสองกิโลโอเคอยู่ที่กรีนบีชเขาหลัก
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดนางทองเขาหลักนะคะ ทุกคน ทรายมันจะเป็นสีดำๆอ่ะ
นี่มันก็ดำๆเหมือนกัน
ทรายมันจะเป็นสีดำๆอ่ะ
เนี่ยดำ
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ๆหาดทรายดำเหรอ
หาดทรายดำเออก็ดำนะ เพราะเมื่อวานเราเราไปที่นู่นอ่ะแบบขาวแบบขาวกระดาษเลยอ่ะแต่มาที่นี่แบบมันดำอ่ะ ดูดิ เนี่ย มันจะดำแบบเป็นช่วงๆอ่ะ อ่ะแปลก ไหน เออแต่แต่ถ้าข้างบนอ่ะมันจะเห็นชัดนะว่ามันเป็นสีดำแต่ตรงนี้มันจะแบบ มีสีน้ำตาลปะปน
เนี่ยครับ บางจังหวะมันก็ไม่ได้ดำเหมือนในรูปที่เคยที่แบบเคยเห็นกันนะ มันก็เป็นแบบเนี่ย ผสมแบบ ทรายสีน้ำตาล ปกตินะครับ แล้วก็มีสีดำๆอย่างเงี้ย อันนี้ดำเลย ไม่รู้ว่าต้องมาช่วงไหนหรือว่ายังไงนะครับ ที่มันจะดำทั้งหาดเลยนะ เนี่ยเนี่ยก็ดำ คนเงียบเนาะช่วงนี้
มันยังเช้าอยู่แล้วแหละ
ไม่หรอกปกติมันก็น่าจะคึกคักแหละ มีฝรั่งฝรั่งอยู่แล้วเขาหลักอ่ะ ก็ถ้ามามาได้นะครับ ไม่มีคนเลยอ่ะ
ใช่ถ้าใครจะมาเที่ยวอะก็ให้มาเที่ยวช่วงนี้แหละแบบเขายังแบบไม่เปิดประเทศแล้วก็ฝรั่งไม่เยอะ
กลับที่พักก่อนเนาะ ไปว่ายน้ำเล่นก่อนแล้วกัน นี่ แดดกำลังจะออกนะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปล่องแพไม้ไผ่กัน สิบโมงครึ่งนะครับ ที่บ้านวังเคียงคู่นะครับ อะไรคอนเนอร์ คอนเนอร์เนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
นี่ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ล่องแพไม้ไผ่นะคะ วังเคียงคู่ ตอนนี้เราก็อยู่กับเอ่อที่โกมลนะคะ อันนี้เราจองมาก่อนล่วงหน้านะ ผ่านทางเพจของที่นี่ ก็ตอนนี้น้ำก็ลดระดับลงนิดนึงนะคะ นั่งได้แพหนึ่งไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ระยะทางในการล่องแพก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน ห้า กิโลนะ ถ้าจำไม่ผิด ระยะเวลาที่ใช้ในการล่องแพก็อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ นาที แต่ตอนนี้เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอขึ้นรถกระบะไปล่อง ใช่ไหม
มันขึ้นรถกระบะไปใช่ไหม
ใช่ เราต้องขึ้นรถกระบะไปไปเดี๋ยวเรากำลังรอออกเดินทางเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดล่องแพนะคะ ก็จะเป็นแพไม้ ช่วงนี้เรามากัน เอ่อ วันนี้วันที่เจ็ดมีนานะ
เจ็ด
ระดับ ระดับน้ำก็ลดลงนิดนึง แพปกติอะราคาแพหนึ่งห้าร้อยบาทขึ้นได้สองคนนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ถ้าเกิดว่าลำหนึ่งไม่เกินร้อยยี่สิบกิโลอะสองคนอะได้ แต่ถ้าเกินต้องแยกลำกัน แล้วก็ตอนนี้ก็มีเอ่อโปรโมชั่นเหลือลำละสี่ร้อยบาท แต่ไม่รู้จนถึงเมื่อไหร่นะ <laughs> เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปล่องแพกัน โกมลคอนเนอร์นะคะ
อ๋อ น่าจะล่องกลับไปที่นั้นน่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ล่องกลับไปตรงที่เราขึ้น
น่าน่าจะล่องกลับไปตรง
ที่เราไป
ตรงที่เราจอดรถเมื่อกี้
เอ่อ
นี่ทุกคนแบบน้ำใสมาก ใสกิ้ง ใสกิ้ง กิ้งเหมือนอะไร กิ้งเหมือนแก้ว
จ้ะ
จ้ะ อันนี้เราไม่ได้ล่องเองนะคะทุกคน
ไอ้นี่ด้วย
เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ ถ้าเกิดใครจะมาที่นี่นะ ถ้าให้ดีนะ ที่พี่เขาบอกเมื่อกี้คือช่วงที่น้ำเยอะๆนะ ประมาณช่วงเดือนสิงหาใช่ไหม ต้องเช็คฝนด้วยนะ ที่ภาคใต้อย่างที่เรารู้เนาะว่าฝนแปดแดดสี่ ซึ่งแดดจะน้อยกว่าฝน ก็ก่อนจะมาก็เช็คก่อนนะคะ ถ้าใครจะมาที่นี่นะ คือก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าเนาะ ที่แน่ๆเลยคือต้องต้องเปียกแน่นอน เพราะเรามาล่องแพบนน้ำ ตอนนี้ก็มีสามลำ มีพี่เขาข้างหน้าคนละลำคนละลำ แล้วก็ของเราสองคนต่อหนึ่งลำ เพราะน้ำหนักเรารวมกันได้อยู่ที่ร้อยแปดกิโล เพราะว่ามันกำหนดร้อยยี่สิบเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้ำมัน น้ำมันลดลง น้ำมันแห้ง แต่เดี๋ยว ติดแล้วค่ะ ตัวมาเบาๆหน่อยสิ
อ๋อติดนิดนิดหน่อยเข้าใจละ โอ้ยน้ำเย็นโอ้ยน้ำเย็น อะไรงูอีกแล้ว
โอ้ยแล้วเจองูอีกแล้ว อ๋อกลางวันนอนแล้วกลางคืนถึงจะหากิน อ๋อ อืมทุกคนนะน่ะน่ะเหมือนกันเหมือนกัน
ตัวเดียวกันนะ พันเดียวกันนะ
พันธุ์เดียวกันงูงูป้องทอง มันมันแบบตัวสีดำแล้วก็มันก็มีสีเหลืองแบบ เป็นป้องเป็นป้องเหมือนป้องไม้ไผ่อ่ะดูดิ โอ้ยน้องนอนแบบนอนสบายมากอ่ะนอนแบบชิลอ่ะ เจอมาสองตัวนะตลอดเส้นทาง
เขาบอกว่าเจองู
ถ้าเราไม่ไปทำอะไรเขาเขาก็จะไม่ทำอะไรเรา
ดึบเลยนะดึบ ติด ตูดเปียก โอ้ตูดเปียกแล้วต้องเล่นน้ำแล้วนะ ดึบเลยดึบเลยครับ
ข้างหน้าติดนะ อุ้ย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  เหมือนพี่เขาโดนแกล้งเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อเราจะรอดไหม รอดไม่รอด ขยมอย่างนั้นมันก็ยิ่งตกลงไปดิมันต้องเขย่าไปหน้า
ความสารนี่
สงสารพี่เขามากเลย อันนี้เวลาน้ำเยอะๆมันขึ้นถึงนู้นไหมอะพี่ อ๋อ เป็นระยะทางสามกิโลจะว่าใกล้มันก็ไม่ใกล้นะทุกคน
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงอะ
ใช่เพราะว่าน้ำมันน้อยแล้วมันแบบ
น้ำมันน้อย ติดบ่อย
แพมันจะติดหินเนาะพี่เขาก็ต้องแบบลงไปลากกระชากมาแต่สนุกนะทุกคนมีโอกาสก็จะมาใหม่อีกรอบนึงแต่ว่า
มาอีกแน่นอน
เป็นรอบที่แบบน้ำเยอะนะอยากจะรู้ว่าตอนน้ำเยอะมันจะสนุกกว่านี้หรือเปล่าเพราะอันนี้แบบแพมันจะติดหินนิดนึงขึ้นมาจากน้ำก็มีบริการ นี่แตงโมกับสับปะรด อร่อยไหม
รถเป็นอะไรก็ไม่รู้คันเร่งค้างอีกตอนนี้แบบโอ้เบื่อมากเลยเนี่ย เรากำลังเดินทางออกจากพังงานะครับ เพื่อมุ่งตรงสู่กรุงเทพนะครับ ก็คงไม่ได้แวะไหนครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศระหว่างทางนะครับ เดี๋ยวว่าจะวิ่งออกพระโต๊ะเหมือนเดิมครับ เส้นเดิมนะฮะ ตอนนี้รถก็มีปัญหาเรื่องคันเร่งค้างนะครับ แล้วก็พัดลมไม่ทำงาน แต่ยังไงก็ขอให้ถึงกรุงเทพก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตัดออกงี้สิ ระหว่างนี้ก็มาชมบรรยากาศนะครับ ระหว่างทางกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะกลางวัน เพราะตอนเรามาเราเป็นกลางคืนเนาะฝั่งปาโต๊ะไอ้ตรงที่เราเจอหมอกนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในตะกั่วป่านะครับ เนี่ยทุกคนนี่ปล่อยคันเร่งนะเนี่ย เนี่ยมันกระตุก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 เลย รอบมันสูงเกินอะ เวลาจอดต้องแบบดับเครื่อง เออไม่ดับแล้วมันจะพุ่งอย่างเดียวเลย บอกเลยว่าเซ็งฮะ
ขับรถมาแล้วง่วงนอนเจอนี่เลย สีพังงาแอดกาแฟสด อยู่ข้างทาง สวยมาก แวะดื่มกาแฟมีขนมด้วยอ้วน
ผมว่านะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนะ ในความคิดเลยอะผมว่าน่าจะสวยมากเลยเส้นเนี้ย มีทั้งหมอก มีทั้งฝน เดี๋ยวเอาไว้หน้าฝนนะครับ ผมจะลองย้อนรอยมาเส้นนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถนนหมายเลขสี่นะครับ เริ่มตั้งแต่ชุมพร ลงมาถึงพังงาเลยนะ สามารถเข้าภูเก็ตได้ด้วยนะครับ ตรงอย่างเดียวเลยเส้นนี้ โอ้วิวสวยมาก เลยครับ วิวสวยจริง แล้วต้นไม้แบบเขียว เขียวอ่อนเลยนะดูดิ ว้าว เอาแล้วความร้อนขึ้นแล้วขึ้นเขาที่ความร้อนขึ้นเลยจ้าหรือพัดลมไม่หมุนวะเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวไม่หมุนตอนนี้งงหมดละเดี๋ยวลองผ่อนดูในลงเขาละ อ่ะสี่ขีดละ ไปฮีตอนขึ้นเขา เดี๋ยวไปถึงหลังสวนแล้วจะเช็คอีกรอบหนึ่งว่าน้ำดันหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ที่
ปตท.ทุ่งตะโก
จ้าเรากำลังเดินทางกลับนะครับทริปนี้เดี๋ยวถึงบ้านก่อนเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะว่าค่าใช้จ่าย ทั้งทริปเออเท่าไหร่แล้วค่าทัวร์ตอนนี้ผมไม่ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าเออเราได้
เท่าไหร่
voucher มานะครับโอเคแล้วเดี๋ยวสรุปให้อีกทีนึงนะครับ โอเคตอนนี้ความร้อนก็เริ่มขึ้นแล้วแต่ว่าขึ้นตอนชะลอรถหรือตอนจอดนะครับพัดลมทำงานแต่ว่า ทำงานเบามากคันเร่งค้างครับตอนนี้แล้วกลับไปก็แก้อีกแหละก็อย่างที่บอกไว้ในคลิปตอนมากระบี่นะครับซ่อมจนกว่าจะวิ่งไม่ได้นะ
ค่ะ
<laughs> พระอาทิตย์กำลังตกแล้วหกโมงพอดีตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีกประมาณห้าร้อยกว่าโล จะถึงบ้านละ ไม่ไกลละ <laughs> เนาะ
ค่ะ
จ้ะไปไปไป ช่างตรงครับ ไม่ไหวเครื่อง คันเร่งค้าง พักก่อนแล้วกันหาอะไรทานนะครับ
ร้านอาหารคุณต้นใหญ่โตมโหฬารมีพวกของฝากมีแบบพวกร้านอาหารหลายอย่างข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ไฮไลท์ที่นี่ก็คือ นี่จ้ะเอ่อน้ำพริกผัก
จะดูเลย
นี่โซนน้ำพริกผัก ไม่รู้น้ำพริกอะไรนะก็ก่อนจะเข้ามาก็แวะแลกคูปองตรงนู้นก่อนเนาะ
เออกินเหมือนกันนะดูดิ
กินเหมือนกันนี่ กะเพรากะเพราน่าจะเป็นหมูสับ เดี๋ยวขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะคะ
ถึงบ้านแล้วจ้า นี่ความร้อนมาเลยจ้า เจ็ดขีด หืม ต้องพักก่อนแล้วค่อยกลับบ้านเรา ตอนนี้มาส่งแม่บ้านเรียบร้อยนะครับ เกือบตีสามครึ่งนะครับ ออกจากนู่นประมาณบ่ายสองครึ่ง แวะนอนประมาณชั่วโมงกว่าๆด้วยนะฮะ ก็สรุปค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทริปนี้ค่อนข้างแพงนิดนึงนะ มันไปแพงตรงค่าทัวร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ประมาณนะ อันนี้ประมาณสอง สองพัน คนละนะ อืม
อืม ก็รวมกันเป็นสี่พัน อันนี้คือทางทริปนะครับ รวมกัน เจ็ดพันสองร้อย นะครับ โดยประมาณนะ
ใช่
รวมค่ากงค่ากินที่พัก ค่าล่องแพไม้ไผ่อะไรเงี้ย ทุกอย่างเลยนะ ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ก็หารออกมาก็ประมาณ สามพันหกร้อย ประมาณเนี้ยครับ ต่อคนนะ อืม ของเราค่าน้ำมันก็ หนึ่งพันสามร้อย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ บาท ระยะทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลพอดีนะ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับ ส่วนรถนะครับ ก็ต้องซ่อมกันต่อไป คือตอนนี้พัดลมเสียไปละ ความร้อนก็เลยขึ้น คันเร่งก็ค้างตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้ส่งแม่บ้านนอนก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านต่อนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> ทริปนี้แม่บ้านแบบหลับตั้งแต่นู่นเลย พังงาเลยนะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ